สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ อยู่กับพนิดาจงสุขสมสกุล และสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรทั้ง เอฟ เอ็ม ออนไลน์และก็ออฟไลน์นะคะ ออนไลน์ทาง YouTube แล้วก็ทางพอดแคสต์ รวมไปถึงทาง Facebook Live ของเราด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับ guest ของเรา
ครับ
รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรพลพุทธรักษานะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพาทานอาหารเช้าด้วยความรู้แบบแครกเกอร์
ครับ
ทำไมมันต้องเป็นแครกเกอร์ด้วยอาจารย์ท็อป
ก็สำนักพิมพ์ Crackers Book นะครับ เป็นสำนักพิมพ์น้องใหม่นะครับที่ก่อตั้งได้
อ่าค่ะ
เอ่อ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด เดือนนะครับเราก่อตั้งวันคริสต์มาสปีที่แล้ว
อุ้ย ใกล้คลอดแล้วสิจะขวบแล้ว
เกือบแล้วอ่าครับเกือบขวบแล้วครับ
จะขวบแล้วอ่าค่ะ
ก็เป็นสำนักพิมพ์ที่มีหนังสืออยู่สองลายนะครับ ที่จริงมีหนังสือวิชาการ
ค่ะ อืม
แล้วก็ เอ่อ หนังสือภาพสำหรับเด็กนะครับ
อ
จุดเริ่มต้นก็อยากที่จะอาสาเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของโลกความรู้นะครับ
ื ม
ที่จะมาช่วย แคร็ก อ่า สิ่งที่มันยากๆให้เป็นเรื่องที่มันเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าถึงผู้คนทั่วๆไปได้มากขึ้นครับ
มันคือจุดเริ่มต้นของคำว่า แครกเกอร์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วมันก็เป็นอาหารเช้าชั้นดีที่สมมุติว่าทุกคนเนี่ยถ้าได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกับได้รับอาหารเช้าทางสมองไปด้วย
อืม ใช่ครับก็
ใช่ไหม โดยเฉพาะเด็กๆ เพราะเห็นว่ามีหนังสือเด็กด้วย วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์นะคะ
ครับ ไม่ได้เป็น เป็น อีบุ๊กครับ เป็นหนัง หนังสือภาพสำหรับเด็กตอนนี้มีแต่เวอร์ชัน อีบุ๊กก่อน
อ๋อ งั้นเด็กๆก็สามารถคลิกนิ้วดูได้เลย
อ่า ใช่ก็คาดหวังว่าผู้ปกครอง
อ่า
ซึ่งทุกวันนี้ก็จะมีส่วนของ iPad หรืออะไรที่ให้ลูกๆดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะจำกัดเวลาในการใช้หน่อย แต่ว่าก็สามารถที่จะเปิดดูแล้วก็เรียนรู้คำศัพท์เป็นสองภาษานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่สองเล่มที่เป็น อีบุ๊กนะครับ
ค่ะ เขียนเอง
ก็มี
แปลเอง
อ่า ทำเองครับก็
ทุกอย่าง กราฟิก เองได้ไหม
กราฟิก เองด้วย
โอ้ ทำหมดเลย
<laughs> มี เอ ไอ ช่วยอ่าใช้ใช้พลังแห่ง
อ๋อมีเอไอช่วยอ่าพลังเอไอ
เอ ไอช่วยด้วยครับใช่
เอ ไอก็มีประโยชน์ตรงนี้เนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการคุยกันถึงเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่
เอ ไอ คือถ้าใช้ เอ ไอ ในทางมีประโยชน์ก็มีประโยชน์ ถูกไหม
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ในทางที่เกิดเสียประโยชน์ก็ไม่ดี ถูกไหมคะ หนังสือเล่มนี้ช่วยด้วย เอ ไอ ได้ไหม หนังสือเล่มนี้ที่ถืออยู่ในมือ
ทำภาพปกครับ
อาแสดงว่าคุณลุงคนนี้มาพร้อมกับแครกเกอร์ด้วยการ
ทำภาพป่ก อืม ครับ
generate ผ่าน เอ ไอ
ใช่ครับใช่
ต้องขอบคุณเอ ไอ นะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องเสียค่าวาด แอบแพงอยู่นะ
<laughs> ใช่ ใช่แพงอยู่แพงอยู่
<laughs> เพราะพี่ก็ทำหนังสืออยู่เหมือนกันต้องจ้างเขาเขียนต้องวาดเลยทีเดียวแต่อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขียนถึงเรื่องคุณมาร์กซ์
ครับ ครับ ครับ
อืม
คือพอดีผมสอนอยู่แล้วที่ภาควิชารัฐศาสตร์เนี่ยมีวิชาที่ชื่อทฤษฎีการเมืองมาร์กซิสต์เปิดมาตั้งแต่ปีที่ผมเรียนปริญญาเอกจบมาก็เกือบสิบปีแล้วครับ
อืม ค่ะ โอ
อ่า อัน้นี้ตอน ตอนที่รอบ
แอบบอกอายุเลยนะเนี่ย
<laughs> ตอนที่ปรับปรุงหลักสูตรในคราวนั้นเนี่ยผมก็ขอให้ภาควิชาเนี่ยบรรจุวิชานี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับทฤษฎีการเมืองมาร์กซิสเนี่ยมาในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีไม่ค่อยได้มีอยู่ในหลักสูตรรัฐศาสตร์
อืม อืม
คือปกติแล้วจะได้เรียนกันในวิชาทฤษฎีการเมืองครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีสักสัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์ที่พูดถึงลัทธิมาร์กซ์
ค่ะ
พูดถึงคาร์ลมาร์กซ์เป็นต้น
ค่ะ
ทีนี้ในตอนนั้นก็เท่าที่ผมทราบนะก็จะมีแค่ที่จุฬา
ค่ะ
ที่มีวิชามาร์กซ์แยกออกมาเลยนะครับ
อืม
ทีนี้ที่อังกฤษเนี่ยหรือที่ในฝั่งอเมริกาออสเตรเลียก็ตามเนี่ยเขาก็มีกันอยู่เขาก็มีการเรียนเกี่ยวกับคาร์ลมาร์กซ์ที่ออกมาเป็นวิชาเลยนะครับ
อืม
ประกอบกับตอนที่ไปเรียนที่ยอร์กที่ปริญญาเอกเนี่ยนะครับผมก็ไปเรียนวิชานี้กับท่านอาจารย์ที่ปรึกษาท่านสอนวิชาเดียวกันนี้แหละทฤษฎีการเมืองของคาร์ลมาร์กซ์
อืม บอกชื่ออาจารย์ได้ไหมอะ เผื่อใครอยากจะไปเรียนด้วย
ชื่อ ไม่ทันและท่านเกษียณแล้วปีที่แล้วนะครับก็ชื่อศาสตราจารย์เวอร์เนอร์โบเนเฟลนะครับเป็นคนเยอรมันแต่ว่าอยู่ในอังกฤษมานานแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีได้นะครับ
อ๋อ อื
ก็เลยเอ่อคิดว่าที่นเรศวรเองเราก็มีการเรียนการสอนทฤษฎีการเมืองกันมาตลอด
ม อืม
อ่าดังนั้นก็เลยอยากที่จะผลักดันให้หลักสูตรเนี่ยก้าวหน้าไปนะครับก็เลยบรรจุวิชาทฤษฎีการเมืองมาร์กซิสเข้าไปด้วย
อื
ครับอ่าที่มาที่ไปเป็นแบบนั้นเจ้าตัวหนังสือเล่มเล็กๆเนี่ยก็
ม
Crack ลัทธิมาร์กซ์เนี่ยเป็นส่วนที่ในตอนนู้นผมขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์
ค่ะ
ก็ทำเป็นเอกสารประกอบการสอนให้นิสิตในรุ่นแรกๆครับ
ค่ะ อา แล้วเลยยื่นขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์จากหนังสือเล่มนี้ด้วย
ในตอนนั้นตอนนั้นเป็นเอ่อเอกสารประกอบการสอนแล้วก็ใช้หนังสือเล่มอื่นครับแล้วเจ้าตัวแล้วมันก็เก็บไว้ไม่ได้ถูกเผยแพร่ใช้แค่ในห้องเรียน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอทำสำนักพิมพ์ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วไปอาจจะสนใจ
อืม
นะครับแล้วก็มีประโยชน์อยู่รวมถึงนักเรียนที่เรียนทฤษฎีการเมืองของมาร์กซ์ในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีการเติบโตมากขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าเท่าที่ทราบคือหลายมหาวิทยาลัยมีการบรรจุเป็นรายวิชาทฤษฎีมาร์กซ์เนี่ยบ้างหลายที่ขึ้น
อืมอืม
ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับนิสิตนักศึกษาที่น่าจะหาหนังสือภาษาไทยที่เป็นตัวเป็นตัวช่วยอะครับ
อ่านง่าย ๆ ไม่ต้องไปอ่านเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ใช่
หรือเวอร์ชันเยอรมันเลย
จริงๆ
ใช่ไหม?
ถ้าได้ที่งานชั้นต้นภาษาอังกฤษก็ดีที่สุดอันนั้นดีที่สุดแต่อย่างว่าในขั้นปริญญาตรีเนาะปริญญาตรีถ้าเป็นเด็กปีหนึ่งปีสองเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก่อนเขาก็คงรู้สึกว่ามันเอออุ่นใจขึ้นหน่อย
ค่ะ อืม มันมีมันอา มันมีแรงขับไปอ่านต่อเล่มต่อ
ใช่
ๆ ไปนะคะ
ใช่แล้วก็เอ่อเป็นจุดที่เหมือนเป็นผู้ช่วย
ค่ะ
ผมจะถนัดทำหนังสือลักษณะนี้ อย่างเล่มอันโตนิโอกรัมชีก็เช่นกัน ก็
อืม
จะเป็นลักษณะเป็นผู้ช่วยว่าจะเราจะตั้งต้น
ในการอ่านหนังสือแนวนี้อย่างไรใช่ค่ะเพราะโดยส่วนใหญ่เด็กรัฐศาสตร์หรือเด็กทางสังคมศาสตร์เนี่ย
ศึกษาเรื่องเหล่านี้อย่างไรใช่ครับ
จะต้องเป็นคนที่ชอบอ่านโดยพื้นฐานเนาะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าพออ่านแล้วศึกษาแนวคิดจากแต่ละคน แล้วก็เอามาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์
ถูกครับ
ถูกไหมคะเราจะไม่ใช้คำว่าวิจารณ์
ถูกครับ
เพราะถ้าวิจารณ์เนี่ยมันจะดูเหมือนกับเชิงลบ
อืม
แต่ถ้าเป็นวิพากษ์หรือวิเคราะห์มันจะเริ่มดีขึ้นชัดขึ้น
อืม การวิพากษ์คือพยายามหาว่าอะไรคือ cause ของปัญหานั้น
แล้วก็หาทางออกร่วมกัน
ๆ ใช่ครับหา
ค่ะ
solution ก็คือเป็นติเพื่อก่อนะฮะ
แต่ที่ที่
ถ้าเป็นวิพากษ์นะ
อ่าแต่ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นในโลกสังคมเครือข่ายออนไลน์เนาะ เรื่องสื่อดิจิทัลทุกวันนี้ ส่วนใหญ่อะจะคอมเมนต์หรือวิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วใช้ไอเดียส่วนตัวเข้าไปในในประเด็นตรงนั้น
อืม
ต้องยอมรับนะว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว
อ่าครับ
โอ้ มันร้อนมากเลยสีนั่นสีนี่นู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็จะอ้างแนวคิด
อ่า
รัฐศาสตร์
ครับ
ของคนนั้นของคนนี้ หรือแม้กระทั่งในมุมของการสื่อสาร
อืม
ก็พยายามจะหยิบแนวคิดคนนั้นคนนี้มาวิพากษ์
ครับ
ไม่ใช่วิจารณ์การสื่อสาร
ครับ
พี่ขอไม่ใช้คำว่าวิพากษ์
ครับ ครับ
แต่ณขณะนี้ตัวจริงเสียงจริงมาบอกว่าต้องใช้แนวคิดมาร์กซ์ในการวิพากษ์
ครับ
ถ้าถ้าเรามองแนวคิดมาร์กซ์ในเบื้องต้น conceptualize หรือแนวคิดเบื้องต้นคืออะไรคะอาจารย์ท็อป
แนวคิดเบื้องต้นของลัทธิมาร์กซ์จริงๆอาจจะต้องพูดถึงว่าผู้ชายคนนี้คือใครก่อนเนาะ
อืม
ผู้ชายคนนี้คือคาร์ลมาร์กซ์สำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้ศึกษาในทางทฤษฎีการเมืองหรือปรัชญาการเมืองเนี่ยอาจจะลองไปค้นในวิกิพีเดียก็ได้นะครับหรือ Google ธรรมดาเนี่ยว่าคาร์ลมาร์กซ์คือใครนะครับคาร์ลมาร์กซ์ก็เป็นนักปรัชญานักเคลื่อนไหวเป็นผู้ที่มองเห็นความเหลื่อมล้ำที่โลกของเราได้รับจากระบบทุนนิยม มาร์กซ์เกิดปี หนึ่งแปดหนึ่งแปดครับ
อ่า
ก็เป็นยุคที่
มันเป็นยุคพัฒนาอุตสาหกรรมด้วย
แล้วใช่ครับ
อ่า
ดังนั้นเมื่อเขาเริ่ม
มันมีอุตสาหกรรม revolution
มาชัวร์คือเรียนหนังสือจบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นยุคที่
ค่ะ เขามองเห็น
ทุนนิยมยุคแรก
ความเหลื่อมล้ำ
มันดำเนินไปแล้วมันมันมันเป็นยุคอุตสาหกรรมโรงงานที่
อืม อืม
ยังไม่มีการพิทักษ์หรือคุ้มครองสิทธิของ
ชนชั้นแรงงาน
ใช่ที่ดีอย่างเช่น
อืม
อาจารย์เปิ้ลมีลูก
อืม
ที่อยู่มัธยมใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็แรงงานก็สามารถคือถ้าทุกวันนี้น้องอายุยังไม่ถึงสิบแปดเนี่ยมันเข้าไปทำงานแบบ full time ไม่ได้แต่ในยุคอดีตเนี่ยมันไม่มีกฎหมายที่คุ้มครองเรื่องพวกนี้นายทุนก็สามารถที่จะขูดรีดแรงงานยิ่งเป็นเด็กยิ่งให้ค่าแรงได้ถูก
เพราะเด็กไม่มีทางเลือก
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์นี่คือข้ออ้างของของ
อ่า จำกัด อ่าจำ
ของอุตสาหกรรม
มีจำกัดใช้งี้แล้วกันอ่าแต่ก็สามารถทำงานที่มันเป็นงานที่ไม่ต้องเป็น skilled labor อะไรมากนักอ่างาน
มีจำกัดอา อย่างเงี้ย อา งานง่าย
งานใช่
ๆ จับ กาวใส่จับของวางบล็อกอา
สามารถทำได้อ่าเช่นนั้นทำได้ครับ
ค่ะ
ในยุคสมัยของเขา เขาก็เห็นระบบแบบนี้แล้ว
เขาจึงพยายามลุกขึ้นมาสู้ ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือถ้าเรา ตอนนี้เราดูละครทีวีเรื่องหนึ่งนะคะ ที่กำลังออก on air อยู่ของช่อง สาม ก็จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อืม อืม
ที่พยายามจะไปต่อสู้ความไม่ ไม่เป็นธรรม ซึ่งตัวแม่เขาอะเป็นเจ้าของ เอ่อ department store ขนาดใหญ่ แล้วกำลังจะไปใช้ที่นาที่ไร่คนอื่นในการสร้าง
อืม
super department store เขาเองมองเห็นว่ามันไม่เท่า มันไม่เป็นธรรม แล้วมันทำให้อัตลักษณ์หรือวัฒนธรรมมันหายไป
อืม ครับ
วิธีการอย่างเงี้ยก็คือพื้นฐานเบื้องต้นที่มาร์กซ์เองก็คิดในเวลานั้น
ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างอาจารย์ท็อป มันจึงเป็นการจุดประกายที่นำไปสู่การคิด concept หรือแนวคิด แล้วจากนั้นก็กลายเป็นทฤษฎี
ครับ จะว่าแบบนั้นก็ได้ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อมาร์กซ์เนี่ยต้องเติมไปอีกนิดนึง คือเขาจะไม่ได้เป็นแค่นักทฤษฎีที่เสนอทฤษฎีหรือความรู้ทางปรัชญาเฉยๆ
ค่ะ
เพราะมาร์กซ์นี่บอกไว้ชัดเจนเลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยคือมันไม่ใช่การทำความเข้าใจโลก
อืม
แล้วแล้วเข้าใจเฉยๆ
อืม
แต่ประเด็นคือเขาใช้คำว่า the point is to change it ประเด็นคือต้องเปลี่ยนแปลงมัน
อืม ต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่ เพราะเขาเห็นว่าระบบทุนนิยมที่เป็นอยู่มันไม่เป็นธรรม
ค่ะ
ดังนั้นก็จึงต้องหาทางสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงมัน
การจะไปต่อต้านทุนนิยมเนี่ยมันคือปลาตัวใหญ่มากเลยนะอาจารย์ท็อป
อืม
ถ้าเรามองในเชิงอุตสาหกรรมเนาะ
ครับ
มันคือปลาตัวใหญ่ที่พยายามจะกินปลาตัวเล็กๆเข้าไป
อืม
และการจะต่อต้านมันเนี่ย คือการต่อสู้ของชนชั้นแรงงาน
ครับ
ใช่ไหมคะ มันมีภาษาอังกฤษคำนี้อยู่เนาะ การต่อสู้ของชนชั้นแรงงาน
ถูกครับ ถูกครับ เป็นคอนเซปต์
คือ ค่ะ คือคำว่าอะไรนะคะอาจารย์ท็อป
อ่า class struggle ครับ การต่อสู้ระหว่างชนชั้น
อืม
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือเริ่มต้นของมาร์กซ์เหมือนกัน
ทฤษฎีมาร์กซ์ใช่ ใช่
ใช่
เป็นจุดตั้งต้นเลยคือการมองสิ่งที่เรียกว่าเป็น class conflict
อืม
ความขัดแย้งระหว่างชนชั้น แล้วก็วิธีมองปัญหาของทฤษฎีมาร์กซ์คือการช่วยให้ผู้ที่วิเคราะห์การเมืองอ่ะวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางเศรษฐศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมองปัญหาในระดับที่เป็น class analysis ดังนั้นปัญหาของระบบทุนนิยมมันไม่ใช่ปัญหาของผมหรืออาจารย์เปิ้ลในฐานะที่เป็นปัจเจก
อืม
ถ้าเราสองคนเป็นนายทุนใหญ่ ปัญหาที่แท้จริงของทุนนิยมมันไม่ใช่เราสองคนที่เป็นนายทุนใหญ่
ค่ะ
ปัญหาที่แท้จริงคือปัญหาที่ เป็นระบบที่มันสร้างคลาสที่แตกต่างขึ้นมานะครับ
อืม ฟังดูเหมือนจะยาก มันคือเรื่องเรื่องของโครงสร้างที่ที่มันมันมันเซตขึ้นมาเป็นระบบไอ้สมมติอาจารย์ท็อปมีมีโรงพิมพ์อยู่หนึ่งโรงพิมพ์มีสำนักพิมพ์เป็นของตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวย่อยเดี๋ยวย่อยได้อีก ใช่
อาจารย์ท็อปเป็นนายทุนละอาจารย์ท็อปจ้างพี่ไปเป็นคนเขียน
ครับ อืม
อาจารย์ท็อปก็จ้างสนธยาไปเป็นคนวาดรูป
ครับ
อาจารย์ท็อปก็จ้างน้องโอไปเป็นคนประสานงาน เพราะฉะนั้นมันก็คือโครงสร้างหรือระบบที่อาจารย์ท็อปก็จะบอกทุกคนว่า
ครับ ครับ ครับ
ได้เงินไม่เท่ากัน
ใช่ ตรงเนี้ยมาร์กเรียกว่า
อืม
เอ่อ ความสัมพันธ์ทางการผลิต
อ่า
relations of production
ค่ะ
ครับ ก็จะมี อ่า จะเรียกนายทุนผู้ประกอบการหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของทุนนะครับ เจ้าของทุนในที่นี้อาจจะเป็นไม่ใช่แค่เงินเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเจ้าของ facility ต่างๆที่เป็นคนลงทุนในจุดนี้นะครับ
ค่ะ <clears throat> อืม
หรือว่า know how
อืม
ความรู้ความสามารถเฉพาะที่มีแต่ธุรกิจของเราที่ทำได้ แต่แต่ว่า
ธุรกิจอื่นทำไม่ได้
ใช่ owner
เพราะมันเป็นสิทธิบัตรลิขสิทธิ์ที่วันนี้ทุกวันนี้เราเรียกเป็นภาษากฎหมาย
ครับ ครับ
อ่า
สิ่งเหล่านั้นเรียกรวมๆว่าทุนครับ
ค่ะ
capital
อ๋อ ก็แสดงว่าทุนเนี่ยไม่ได้เฉพาะเรื่องของ money หรือเงินเท่านั้น
เงินเป็น money capital เป็นทุน
มันเป็น เป็นทุนชนิดหนึ่ง
ชนิดหนึ่ง ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องความรู้ก็เป็นทุนชนิดหนึ่ง เป็น knowledge capital
ใช่ครับ ใช่ครับ มหาลัยถึงส่งเราไปเรียน
แล้วก็ อ่า เป็นการลงทุน
<laughs> ถูกครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยจึงมีทุน capital คือ human capital อยู่ตรงนี้
ที่สูงมาก
ที่สูงมาก
ครับ
เพราะปีปีหนึ่งก็ส่งไปหลายหลายคนหลายพันเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเธอ แล้วก็พี่
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราอะในฐานะชนชั้น
ครับครับ
ตอนนี้เรากลายเป็นชนชั้นแรงงานที่ใช้ความรู้เป็นหลัก
ครับ อืม
แต่ว่าชนชั้นแรงงานอื่น ๆ ที่ใช้แรงกายเป็นหลัก
อืม
เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยุติธรรมไหมนะ
ครับ
อะไรเงี้ย มันมีคำถามนี้เกิดขึ้นถูกไหมอาจารย์ท็อป
ครับ เสมอมาครับ เสมอมาเป็น
ตั้งแต่ปีพันแปดร้อยแปดสิบแปด
สองร้อย กว่าปีของของโลกทุนนิยมก็จะเป็นคำถามแบบนี้เสมอมาแล้วก็
อ่า ค่ะ แก้ไม่ได้เลยเหรอ
จริงๆจะบอกว่าแก้ไม่ได้เลยเหรอก็
อืม
ไม่เชิง คือถ้ามองในมุมของคาร์ล มาร์กซ์ก็จะบอกว่ามันต้องแก้ได้
โอเค
เพราะเหตุผลก็คือโลกของเราก่อนจะมาถึงระบบทุนนิยม มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า มาร์กใช้คำว่า mode of production ก็คือวิถีในการผลิต
อืม
ก่อนทุนนิยม
ก็คือเขาผลิตกันอยู่แล้ว
มาแล้ว ใช่ครับ แต่ไม่ได้เป็นระบบทุนนิยม
ก็ ก็ไม่ได้ใช้เครื่องจักร
อาจจะช่วงแรกก็อาจจะเริ่มมีระดับง่ายๆ
อ่ะ
อ่า
ก็ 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 ก็ดาวไข่ธรรมดา
อาจจะบอกแบบนั้นก็ได้ แต่สิ่งที่แตกต่างคือความสัมพันธ์ทางการผลิต
อ่า อ่ อา
สิ่งที่สิ่งที่แตกต่างคือถ้าเป็นยุคนี้
ค่ะ
ผมจะจ้างอาจารย์เปิ้ลมาทำงานเรามี
ค่ะ
contract
ค่ะ
แล้วจริงๆอาจารย์เปิ้ลก็เป็นเสรีชนอาจารย์ก็บอกว่า
ค่ะ
contract ให้ค่าตอบแทนแค่นี้พี่ขออนุญาตปฏิเสธพี่ก็สามารถเลือกรับงานอื่นที่ถูกใจมากกว่าได้อ่าอันนี้คือโลกทุนนิยมใช่ไหมครับ
เขาปฏิเสธงานเราได้
ใช่
อุ๊ย พี่โดนพี่โดนปฏิเสธประจำเลยน้องท็อป
เราเลือกได้ <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นวิถีการผลิตของโลกยุคก่อนทุนนิยมอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มีสิ่งเหล่านี้
อ๋อ
อ่ามัน
มันทำกันด้วยใจ
ไม่อะครับมันเป็นความสัมพันธ์แบบศักดินามันเป็นยุค feudalistic ก็คือจะต้องเป็นเจ้าขุนมูลนายเจ้าที่ดินใช่ครับ
ชี้นิ้ว ชี้นิ้วสั่ง อืม
ใช่ใช่ใช่
เขา เขาน่าจะมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างงี้ไหม สมมุติว่าใครทำนาได้ สิบ ไร่ ก็ อา ได้ผลผลิตจากนา สิบ ไร่นั้น คนก็เลยพยายามจะทำ ๆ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 เพื่อให้ได้ผลผลิตตอบแทนส่วนหนึ่งเปล่า?
อืม ถูกครับและแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ประวัติศาสตร์ของแต่ละแห่งในแง่นี้มันจะมี
อา
detail ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ความสัมพันธ์ทางการผลิตจะไม่ได้เป็นลักษณะที่ปัจเจกมีเสรีภาพในการเลือก
อืม ต้องถูกสั่งให้ทำ
คือนายทุนเนี่ยจะมองว่าในทุกวันนี้กรรมกรเนี่ยมาสมัครงานที่บริษัทเราเองนะ
ค่ะ
ถูกไหมดังนั้นถ้าไม่พอใจก็ฝ่ายบุคคลอยู่ตรงนู้นไปยื่นไปไปยื่นใบสมัครเอ้ยขออภัยไปยื่นใบลาออกได้เลยนะแล้วก็ไปบริษัทนู้นก็ได้เดินไปอีกนิดนึงอยู่ใกล้ๆกัน
โอเค
ถ้าไม่พอใจเรานะอ่าแต่ในอดีตมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ค่ะๆ มันออกไม่ได้
ออกไม่ได้ครับ
เพราะมันปั๊ม
ใช่สักเลขกันไปเราอาจจะ
เขาเรียกอะสักเลข อาที่ที่ทุกวันนี้มันเป็นรอยสัก มันก็คือการสักเลขค่ะ
ใช่ครับมันเป็นระบบทาสระบบไพร่
อืม อืม
ประเด็นคือตรงนี้ฮะประเด็นคือ
ไม่ถ้ามองอย่างเงี้ย
อืม
มองในแง่ดีอะ ทุนนิยมก็ดีสิท็อป ก็ช่วย
อ่ะ
ช่วยเรื่องนี้ไง ใช่ไหม?
โหพิธีกรเก่งมากเลยใช่นายทุนก็จะมองแบบนั้น
ค่ะ
ครับหรือแม้แต่กรรมาชีพก็มองแบบนั้นเช่นกัน
อา ใช่ไหม?
ครับแต่จริงๆมันก็จะมีอีกหลายๆเรื่องที่ความเป็นจริงน่าจะดีกว่านี้
อืม
มันน่าจะมีสังคมที่ดีกว่าทุนนิยมได้อีกอ่าอันนี้แบบง่าย
ตอนนั้น ตอนนั้นมันก็ถือว่า เขาก็ได้พูดคำว่า Change เหมือนกัน เพราะว่ามัน
ๆครับ
Change จากเจ้าขุนมูลนายมาเป็นเรื่องของระบบ
ครับ ครับ
ทุนนิยม
ครับ
แต่ภายใต้ระบบทุนนิยมที่มัน Change มาแล้ว มันก็มีอะไรที่เหลื่อมล้ำกันอยู่
อืมอืม
ไม่ชอบมาพากลอยู่ ซึ่งทำให้ มาร์กซ์ ก็พยายามที่จะแทะ
ครับ
แล้วก็ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ใช่ครับ คือจริงๆต้องบอกว่ามาร์กซ์ก็ไม่ใช่คนไม่ใช่คนแรกหรือไม่ใช่คนเดียว
ค่ะ
ที่มองเห็นว่าระบบทุนนิยมมันก็มีปัญหาเนาะเพราะว่าในอย่างในฝรั่งเศสเองในมันก็จะมีในกลุ่มของลัทธิสังคมนิยม
ค่ะ อา
นะครับพวกนั้นเองน่ะก็เห็นถึงความไม่โอเคของระบบที่เป็นอยู่
ค่ะ
อ่าแต่ว่าใน detail หรือว่าในการอธิบายสังคมแล้วก็การจินตนาการถึงโลกในอุดมคติเนี่ยมันแตกต่างกันออกไป
อื
นะครับ
ม ดังนั้นเนี่ย คุณมาร์กซ์แล้วก็ผองเพื่อน
อืม
พี่ต้องคิดว่าจินตนาการกลับไปสมัยนั้นเขาคงนั่งจิบกาแฟคุยกันเหมือนเรากำลังคุยกันอย่างนี้ป่ะ เออ แล้วก็คุยกันถกเถียงกันนั่นนี่โน่น เออ เราก็ลองมาเปลี่ยนดูดีไหมอะไร
จริงๆก็อาจจะไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น เพราะว่ามาร์กซ์เองก็ในก่อนจะบั้นปลายเนี่ยก็ยากลำบากอยู่เหมือนกัน
อ่า คือชีวิตต้องใต้ดินมากอะ
ใช่ ก็จะมีช่วงคือแกต้องลี้ภัยหลายที่จากเยอรมัน
underground มาก ค่ะ ค่ะ
เอ่อจริงๆแกเรียนจบปริญญาเอกนะ
เขาเป็นด็อกเตอร์แหละ
เออแต่
เออ แต่
ไม่มีใครรับเป็นอาจารย์
เพราะ
ด่าทุกคน
ไม่ใช่ เราไม่ใช่คำว่าด่า เราบอกว่าวิพากษ์ทุกคน
วิพากษ์ทุกคนกระทั่งอาจารย์ของตัวเอง ดังนั้นคาร์ลมาร์กซ์เนี่ยก็จะ
ศิษย์ล้างครู
ใช่ครับ ด้วยความคิดเขาด้วยความคิดที่
อ๋อ เขาโต้แย้งอะไรอาจารย์ อาจารย์เขาคนนั้นคือใคร
วิพากษ์สุดๆ อ่ายกตัวอย่างเฮเกลนะครับ
อืม โอเค
นัก
เฮเกลนี่ตัวโป้งเหมือนกันนะ
นัก นักปรัชญาอ่านักปรัชญาที่มีชื่อเสียงโด่งดังเอาแบบง่ายๆเนาะ
Pragmatism ป่ะ
อ่าคือเฮเกลเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของอุดมคตินิยม เรื่องเรื่องของจิต
อืม
มาร์กซ์ก็บอกว่ามันไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องของ material
อืม
คนเนี่ยถ้านึกอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ๆแล้วเราก็จะ
ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเลย
เออ เพราะว่า เออ เราคิดถึงนี่น่าจะเป็นการที่ระดับจิตใจของเรานั้นดีงามยิ่งขึ้น
โอเค โอเค
เพราะว่าร่ำเรียนมาไม่ใช่ แต่คนถ้าจะนึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็เพราะว่ามันไม่มีจะกินตอนเนี้ย คนไม่ไม่มีบ้านจะอยู่
อืม ใช่
หรืออะไรต่างๆนั้นมาร์กบอกมันเป็นเรื่องของปัจจัยทางวัตถุต่างหาก
ใช่
อย่างเงี้ยก็แย้งกันนะครับ ก็แย้งกัน
อืมแค่โต้แย้งแค่นี้ก็มีโกรธกันแล้วเหรอ
ใน detail ก็น่าจะมีอะไรอีกเยอะนะครับ
โอ้น่าจะมีอะไรอีกเยอะ นี่คือเรื่องเล่าๆต่อๆกันมา
ครับ
สองร้อย กว่าปี
อ่าใช่ใช่
เราก็ได้ยินได้ฟังมาว่า
ครับครับ
เออ ก็เลยไปอยู่ใต้ดินกันเลย แต่เราสองคนคงไม่อยู่ใต้ดินนะ
<chuckles>
แม้ว่าห้องเราจะมืดก็ตามนะคะ วันนี้คุยสนุกมากค่ะ เรื่องของมาร์กซ์ยังมีอะไรอีกเยอะมากๆที่เรื่องของมาร์กซ์จะเล่าสู่กันฟังในรายการ
ครับ
Glocal Digiradio พนิดาจงสุขสมสกุล และวัชรพลพุทธรักษานะคะ เราเป็นนักวิชาการที่อยากจะทำให้องค์ความรู้นั้นง่ายๆไปสู่คนฟังดีไหมคะแล้วเราก็จะกลับมาขายหนังสือเล่มนี้ในสัปดาห์หน้ากันต่อไป
ครับ
เจอกันวันพุธ Stay tuned อยู่กับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ติดตามกันได้ทั้งเพจ Facebook Live แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ Podcast ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ